สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมินีพารวยนำพี่น้องมาตามแนวทาง ของน้องมิลินนะครับ พี่น้อง น้องมิลิน มา นี่แม่นหยังน้อแอดไก่เห็นหยังน้อนี่ นะครับ พี่น้อง
มันไม่ได้บอกตัวไม่แล้ววะ
อันนี้ของแอดกานะครับ ของแอดกา เนาะ อันนี้เป็นของ แอดกาเด้อพี่น้อง พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ มันเฮ็ดอีหยังไว้บุนี่มาเห็นเลี้ยงเอื้อเฮืออยู่ เพิ่นบ่นเพิ่นบาเพิ่น ไหว้อันใดบุพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาไปตามต่อไปฟังคำจากปากแอดกาว่าน้องมิลิน ให้ตัวใดนะครับ เปลี่ยนตัวใด ปู่ย่ามาบอกตัวใดแล้วนะครับเอามาฟัง นำกันครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีครับ
ะ
โอ้มื้อนี้มาหลายช่องเลยนะครับผม
ครับได้ยินว่า น้องมิลิน
บอกตัวใหม่
เกิด เหตุการณ์หยังขึ้นคือกลางเดึกกลางดื่นซั่นดอกว่า
บอกตัวใหม่แล้วก็ย้ำย้ำแล้วย้ำอีกย้ำจนว่าแอดใหม่จอดอยู่ไสก็ซื้ออยู่นั่น
ครับ
อืม
จอดปั๊มใดก็ดึงเอาอยู่ปั๊มนั่น
ครับ
แกสิเว้าอยู่ซ้ำๆ
ครับเพิ่นเว้าซ้ำแล้วเพิ่นย้ำแล้ว
อืม
ไปบอกงานหมอลำอยู่ในบ้านทอนาเพิ่นไปบอกเขาเจ้าป๊าดเด็กน้อยยังมาบอกสัตว์คักแท้ว่าปานผู้ใหญ่เว้ากัน
โอ้ บอกบ้านๆตัวเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ บอกอยู่ในบ้าน
ได้อัดเสียงไว้พอครับ
ผมบ่ได้อัดเขาเจ้าเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง
อืม
เพิ่นว่าเด็กน้อยเนี่ย
หมายถึงว่าพาน้องไปเล่นแล้วเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเลยถามจั่งซี้แม่นบ่
กับผู้ใหญ่ถามพาไปเล่นสไลเดอร์คันแม่เพิ่นน่าแม่เพิ่นอาจสิได้ยินอยู่ ว่าเพิ่นอยู่กับแม่ตอน เด็กน้อยยังบอกคือผู้ใหญ่เว้าแท้เพิ่นว่าเพิ่นก็พากันไปซื้อซื้อหมดบ้านตอนนี้
โอ้
โตเดียว
ครับมันถึงบ้านๆตัวเนี่ย
คันถือหมดบ้านเนี่ยว่า
บ่ถึงแต่เสาไฟ
บ้านนี้ บางคนเพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นก็ฝันดีฝันเห็นน้องนี่4-5 คนโทรมาฝันคือกันหมด
ครับ อืม ครับ
ทุกคนเลย
อืม
ครับ
ฝันคล้ายกันเลย เพิ่นก็เลยพากันเอากันคักแล้วงวดนี้นะ
ครับ
เทิงแอดใหม่เพิ่นก็บน
อืม
เลขน้องมิลินเนี่ยงวดก่อนเพิ่นไปร้อยบน
บนให้ถูกใช่ไหม
789บนให้ถูกโดนแล้วเพิ่นบ่บนตั้งแต่
บนล่ำบ่ บนล่ำบ่
ครับบนลำบนรถแห่
โอ้ได้
ปูดำ
รถแห่อีกแล้วบัดนี้
ครับ เพิ่นก็แก้แล้ว
ปู่ ปู่ปู่เพิ่นมักรถแห่เนาะปู่เนาะ
แม่นครับปูดำเนี่ย
บ่ได้ยินเสียงโดนแล้วบ่แน่
ครับ วันนี้ก็ต้องงวดนะครับต้องงวดเพิ่นให้45
แท้
ครับ
ครับให้45แล้วก็ให้ 988 788นะครับผมชุด3ตัว988กับ 788ชุด3ตัวมานี้ผมก็เลยมาเบิ่งเริ่มแรกผมบ่ทันได้เอะใจดอกว่าเลขมันซ้ำกันน้องมาบอกไปบอกอยู่งานหมอลำเพิ่นบอกให้
ครับ ครับ
79ผมก็เลยมาเบิ่งอยู่ในเลข6ตัวเพิ่นน่ะ
อืม
98ก็ออกแล้ว
อืม
898ก็ออกแล้ว
ครับ
อืม
78ก็ออกแล้ว
ครับ
มันก็เหลือแต่79กับ88
เว้าย้อน
อืมสองคู่
เท้าความหลังอีกครั้งเมื่อก่อนเนี่ยมาถ่ายพอดีลงรถ
ครับ ครับ
เจ้าน้องมิลินว่าน้องมิลิน
นั่นล่ะ เพิ่นก็บอก 99บอกติดเก้า
อืมครับ คือบอกตัวเดียวตอนนั้น
ครับบัดนี้เลข45นี่ที่ไปที่มาก็แอดใหม่เพิ่นไปซื้อแล้วก็เลยมาบนให้ออก
ครับ
เพิ่นก็ได้ฝันเห็นน้องมิลินตกน้ำตกน้ำแล้วบอกให้ผมลงไปเอาผมลงไปเอาแล้วบ่เห็นลูก
โอ้ ครับ
อืม
บ่ได้ลูกขึ้นมาแอดใหม่ก็เลยลงไปเอาอีก
ครับ
เพิ่นก็เลยได้ลูกขึ้นมาเพิ่นจับยกขึ้นเทิงฟ้า
โอ้
อ๋อ
จับน้องมิลินยกขึ้นแล้วก็มาซอยชีวิตเพิ่นเพิ่นก็เลยฟื้น
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าคิดว่ามันสิมาบุญ
บ่
แอดไม่ฝันเท่านั้นแม่นบางวันนี่
แม่นครับ
ครับ
4554นี่แอดไม่มั่นใจว่ามันสิขึ้นบน
4554 เพิ่นเอาตัวเดียวเลย
โอ
เพิ่น้เอา4554ตัวเดียวเลย
ครับ
บาดนี้มี FC เพิ่นซื้อนำอยู่ทางไกลเพิ่นก็ฝันเห็นน้องมิลินไปหาหรือไปหยังนี่ล่ะ
อืมครับ
เพิ่นก็ได้ในความฝันน่ะได้ปลากับได้บักมี่
ครับ
ได้บักมี่3หน่วยปาดออกเนื้องามงามเพิ่นว่าแม่นแล้วเพิ่นว่า
ฝันว่ามีแนวได้
ครับฝันว่ามีแนวใดอีกคนหนึ่งก็อยู่ในบ้านฝันซื้อ45ฝันว่าเห็นน้องมิลินตกน้ำ
ครับ
แล้วปลาวาฬหรือปลาสลามนี่ล่ะลอยมาเพิ่นก็เลยจับน้องมิลินยกขึ้น
อืม
มีปลาเด้ครับมัน
ฝัน
แสดงว่านี่ของน้องมิลินนี่สิอยู่บนบ่
แม่นครับมีแต่คนฝันว่าจับเพิ่นขึ้นยกเพิ่น
อ๋อครับ
ผู้ฝันผู้ซื้อ45ก็ฝันดี
อืม
ผู้ซื้อ79นี่บ่ทันได้ยินข่าวอยู่ครับนี่ใน
ฝันดีบ่
ครับ
หมู่บ้านนี่
เพราะว่าน้องเขาตะบอก
อ่า
แม่นครับ
เห็นบ่
แม่น
เพิ่นว่าแต่บอก
79
79เพิ่นย้ำแล้วก็ไปวัด
แต่ว่าหาซีนี่แกบ่เว้าหาอีกแม่นบ่
บ่หาอีกเลยบอกเที่ยเดียว
อืม
ครับ
ตั้งแต่แรกๆต่องวดแล้วก็บ่อีกเลย
เอาในสามตัวนั้นเป็นรางวัลที่หนึ่งที่นั่นอยู่หันคือบ่มีตัวเก่า8778หรือบ่เอาว่ามันออกแล้ว
มามันออกแล้วครับถ้ามันออกอีกก็คือบ่ได้แล้วผมว่าทีนี้
ครับ เออ
ผู้ใดมักตัวเก่าก็ตามตัวเก่าไว้นำ
ครับ มีแต่88เนาะ
แต่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ผมก็ซื้อแต่ 988กับ788 สามตัวท้าย
ครับ ครับ
ครับ เอาไว้หลายใบอยู่ครับ
อ๋อครับ
มีมื้อหนึ่ง หลังๆน่ะมาถามเพิ่นเว้าเล่นกับเพิ่น มิลิน ใครจะถูกหวยยกมือขึ้นเพิ่นก็ยกมือขึ้นปั๊บเลย
อ่า
ยกมือขึ้นถูกสามตัวไหม ฮะมันว่า
อ๋อ
ถูกสองตัวไหมถูกยกเพิ่นยกมือครับ
อื ม
ครับ
ถ้าถูกสองตัวยกมือขึ้นเพิ่นยกมือ
แสดงว่าอีก
ครับ
แปลว่าถูกสองตัวสามตัวบ่ถูกผม
คือสองตัวเนาะ
อืม
<laughs> ถ้าผู้ใดจับถูกก็ค่อยถูก้
โอ สองตัวมันตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
วันนี้ผมก็เลยถาม45ถูกไหมถ้าถูกยกมือขึ้นเพิ่นก็ยกขึ้น
ครับ
79ถูกบ่ถูกยกมือขึ้นเพิ่นก็ยกขึ้น88ล่ะเลยว่าเพราะว่าผมซื้อ88ไว้หลาย88ถูกบ่ถูกแล้วยกมือขึ้นบ่ยก
โอ้
88บ่ยก
ครับ
ถ้าว่าเด็กน้อยตามเฮาเว้าเพิ่นก็ถ้าเพิ่นยกเพิ่นก็ต้องยกหมด
ต้องโยกตลอด
ยกตลอด
ครับ อ่า
อืม
แต่เวลาเว้าไปถึง88เป็นหยังเพิ่นคือบ่ยกนี่ล่ะ
ครับ
มันก็แปลกอยู่เด้อครับเนาะ
แสดงว่ามักสองตัวนี้
อืม
นี่ล่ะผมว่าเพิ่นสองตัวนี่ล่ะ
กัน ครับ
45กับ79
ครับ
45กับ79แต่8 845นี่แอดใหม่เพิ่นมีคนฝันเกี่ยวกับปลาน่ะได้ปลาได้หยังนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นก็เลยมาจับ
ซื้อ45แล้วเพิ่นฝันเกี่ยวกับปลา นี่ล่ะมีแต่คนฝันเกี่ยวกับปลาก็เลยเอา8มาใส่
เลือกแปดเป็นหลักร้อย
ครับ
แล้วก็แอดใหม่เพิ่นฝันไอ้ กลับมาบ้านหลังจากที่ว่าซอยน้องมิลินได้กลับมาบ้านปู่ย่างเข้าบ้านเพิ่นก็เลยเอา8ใส่ข้างหน้าขึ้นพอแล้ว
ครับ โอ้
ปู่ย่างเข้ามาหน้าบ้านบ้านเลขที่ก็456
โอ
อืม
้
เห็นบ่เพิ่นก็เลยเอา8มาใส่
ครับ
ถ้าเพิ่นฝันเห็นปู่นี่ มันมักมา8
อืมมันบ่เป็นเก้า
มันบ่เป็นเก้า
แบบใหม่กับฟันแม่นเด้อบัด
คืนที่สองเพิ่นก็มาฝันเห็นงูดำใหญ่มากับผู้ชาย
ครับ
มื้อนั้นตำราผมก็ใส่ไป ลงไปให้เพิ่นลงให้ FC ก็76
ครับ
โอ้ยแต่เพิ่นว่างูดำมากับปู่ก็ลองเบิ่งก็78ก็สิบ่ติด <laughs> เอาอยู่บ่
เอาขอเบิ่งตัวเลขนะครับแอดกะ
ผ่านมาเมื่อกี้นี่
เอา
แปดแปดเจ็ด
นี่นะครับนี่เด้อ
น้อง
ของน้องมิลินเด้อพี่น้อง แอดกาเป็นผู้เล่าสู่ฟังนะครับเป็นผู้เป็นพ่อนี่เอามาเว้านะครับ
อันนี้ของน้องมิลิน
วันนี้ เป็น
ครับ
นะครับ
งวดที่สองเนาะสำหรับ
งวดที่สอง
ตัวเน้นตัวนะคือ 4 5กับ79ไว้อากา
น้องมิลลี่
ครับผม
ครับ
79นี่คือย้ำดูเว้าดูไปวัดเพิ่นก็บอก79
ครับ
อืม
กลับมาบ้านดึกๆก่อนนอนเพิ่นก็บอก79ได้อเมื่อคืนนี่
อืม
ว่าสิลงโอ้ยลงคลิปมื้ออื่นก่อนนะก็เลยว่าจังซี่นะโอ้ยย้านบ่มีเวลาก็นำออกยามคืนเลยลงคลิปเลย
อ๋อ เอาแต่เดือกคุณเว้ย
4 ทุ่ม
ครับ
อ่า
4 ทุ่ม 5 ทุ่มลงคลิปเซ้ยอยู่แอดกะบางเที่ยตี 1มันก็มี
มันเฮ็ดหยังน้อบัดนี้วะ
ครับ
เอาแงมาตั้งใจตรงๆนะแล้วก็
น้องมิริน
ครับ พี่น้อง นี่เป็นแนวทางของน้องมิลินนะครับ845กับ 457988 สุดนั้นสุดหกตัวนั้นเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่แอดการ์
ครับเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสิตัดเอาสามตัวก็ได้
ครับ
สามตัวก็จะมี988กับ788
ครับ
ชุดสามตัวที่ผมซื้อไว้แต่ผมถามน้องเพิ่นคือว่าผม
เอา
เอาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทาง
พิจารณาครับ
ร่วมไปแฮง
อันแนวทางของน้องมิริน นำเสนอด้วย
ตัวใดก่อนครับน้องริมบอก
น้องมิลินย้ำดูที่สุดก็คือ79
79
ครับบ่ถิ่มบ่ปาเลยเลข79เพิ่น79 79 97อยู่นี่แหละกลับไปกลับมาเพิ่น
ย้ำกลับไปกลับมาอยู่นี่
ครับไปวัดเพิ่นก็บอก79กลับมาเมื่อคืนนี่ใหม่ๆนี่ก็บอก79 97อยู่นี่ล่ะ
จนบ่นอน
จนบ่นอน
จนได้ออกคลิป
จนได้ออกคลิป
แกสิเว้าดู
จับโทรศัพท์ขึ้นเมื่อคืนนี่จับโทรศัพท์เอาจากคลิปก่อนนะก็ได้ว่าจับโทรศัพท์ขึ้นเงียบกริบ
บ่บอกเลย
บ่เว้า <laughs> บ่คืองวดก่อนงวด
ถ้าเวลาเฮาสิตั้งกล้องนี่คือบ่เว้า
ครับ บ่เว้าเลยครับ เสียดายยังว่าคันได้จักคลิปหนึ่งก็สิได้จัก
เอา
แสดง
เข้านี่เพิ่นบอกมาโดนแล้วบอกคนในบ้านบอกงานหมอลำ
อ๋อ ค่ะ
หมอลำบันทอนงานบุญ
ค่ะ
ไปบอกเพิ่น7997
แต่ว่า บอกมาแล้วนี่สิเว้าถึงตลอด
ครับเว้าถึงตลอดคือ79 97 79
ล่าสุดนี่79นี่เว้าตลอด
ครับ เว้าดู45นี่
เอาพี่น้องก็นำ ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ นี่เป็นแนวทางของน้องมิลินมักกะจัดขัดกับพาน ถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ